แล้วผมไม่เนี่ยกระบอกเนี่ยผมรีบดูกัญชาคืนนี้เนี่ย
อ่ะ อันนี้ใส่ยำแล้ว
คนละรสชาติ
มีต้นนี้เนี่ยปลูกไว้
เอ้า
เอาอีกแกเอาอีกแก
12 ต้นแล้ว
พ่อ
พนะในตการน่ะ
กัดเอา ชาม ต้นเลยได้พอได้12ต้น
พอถึงดูกัญชาพ่อมีต้นอีกแล้ว
ไม่ตัวเนี่ยไม่เอาไม่เอาลูกแล้วลูกที่สาม
นี่เด้พี่ต้อง เอาอีกแล้ว
พ่อพ่อ
กำลังขึ้น4-5 ใบแล้วตอนนี้
พ่อพ่อ
12 ต้น
ตรงนี้มีเลยพี่แม่งขึ้นมาแบบว่าชอบเบลเลอร์เลยใช่แต่แม่งดูยังไงก็ไม่เมาก็เลยไม่เอา
ใช่ไหม
นี่
อันนี้มาจากไหนเลย
อะไรก้านลูกวางให้
อย่างดีเลยนี่
แบ่งสองถ้วยครับ
ไหนดูให้ป้าดู
นี่ได้
ไปเออปุ๊บอู้ยหมูกระจกหมูกระจก
สุกไหม สุกก่อนนะ สุก
เอาหมูกระจกหมูกระจก
อีกครึ่งก้น
สุกแล้ว
หอมเว้ย สักคำด้วยนะชิมก่อน โทษเด้อ
เอาอีกแล้ว
ลูกหลานกินก่อน
หอมเลยวะ
เหมือนผัดกะเพรา
ว่ามันหอมกว่า
เอาแล้วไง
ชิมนะครับอันนี้ชิมครับ
ดูว่าล้าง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 ดู
เป็นยังไง
รสชาติกลมกล่อม ออกมันๆนิดนึง สุดยอดครับสุดยอดครับ โอเคใช้ได้ ผ่าน
อืม
ดีไม่เข้าตาเมื่อกี้ลบตาเมื่อกี้นี่มี มาเลย ผ่าน
เอากูก่อนกูก่อนเอากูก่อนกูก่อน
โอเคไหมครับ
เอากูก่อน
หัวคนทำ
เยี่ยมสุดยอดใช้ได้
ไหนมาหาแม่จ๋าดูไปเล่นกับแม่จ๋าดิ
ยัง จะว่าไก่ไก่เตี้ยก็ไม่ใช่เนาะ
แต่ผมว่ามันเป็นไก่ที่แบบว่า ยิ่งกว่าไก่ใต้น้ำอะครับ
อันนี้เป็นหมูกระบอกครับหมูกระบอก
ถึงจะเป็นหมูสามชั้นก็ตามแต่คือว่ามันแบบว่า
ไม้ไผ่ไหนลำอยู่ไหนลำ เดี๋ยวหาลำก่อน ต้องเอาลำมาโชว์ อันนี้หมู
ไก่สู้ไม่ได้ครับ ก็คือว่าหมูมันไม่มีกระดูกอยู่แล้วจริงป่ะ
อันนี้ไม่มีกระดูกครับ
โคตรซิ่งอ่ะ
ขาดแต่กระบอกอยู่ไหนวะ
คำเดียวเลยว่าโคตรซิ่ง กระบอกเอาไป
เดี๋ยวชิมก่อนนะครับรอบสอง
สูบกัญชาพี่ กระบอกเอาไปทำเป็นตัวสูบกัญชาแล้ว
รสชาติเหมือน ไก่ใต้น้ำก็ไม่ใช่นะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
อันนี้เป็นหมูกระบอกครับ เขาจะมีใบมะกรูด พริก ตำแล้วก็ กะเพรานิดหน่อย รสชาติมันจะออกมากลมกล่อม โอเคไหมครับ
ซิ่งโดยที่แบบไม่มีกระดูกครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมช่องตากับนน Channel อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ